สวัสดีค่ะ
ค่ะเมื่อนี้มากินหมักดอดค่ะ
กินหมักหลอด หมักหลอดเจ้าก็มังมง
กับพริกเกลือค่ะ
กินกัน
<laughs>
แต่มาปอกมังมงน่ะ
ไอ้น้าเนี่ยก็
ข้อใบหมักหลอดน่ะ
บอกเออ ใส่เข้าไปนะ
เมื่อก่อนได้เข้าว่าเอ๊ะ
เด็กเขาก็
แต่เอซอยไหน
อีฮะ
พวกเขารถอเมริกันเนาะเผาขึ้นดอยเนี่ย
รถประมวลเหรอ
อืม
เอออะไรก็
เอารถเอารถ
น่ารีบปันเกาต่างกายอะนะ
เอารถปลา
รู้ไอ้กันเขียนรถน่ะ
ปลาอัพก็แล้ว พอเขารถกาได้ในปอจนสามารถของเขาแอปเลยขี่รถกาวอ่ะ ก็ข้ามไป
คำก็คือมันนำมาเลย
นั่น
<laughs> ออกมาเลย
ล่างหัวเปิดเลยนะ
กินบ้างก็แบบนี้
อำกินปะ
กินบ้างก็แบบทั้งเนี่ย อร่อยเนี่ย
อร่อยค่ะ อีฉัน
เฮ็ดก็แล้ว
อ่ะกับตั้นแหละ <laughs> ประมาณนั้นก็ได้แกนนะ มาฮุกเรียกเคียวแกนอ่ะ
มาก็กินส้มสามบอก สีบอกมานั่งคำสาวกะ เกิดก็หมดเอาเนื้อไปเกิดก็ก็
เฮ้ยก็เรือมือ
นั่งนั่งนั่งยาวกะ
อ๋อ อ๋อ
ว่าเฮากะไปเกิดเฮา คือว่าเฮาเฮาคือว่าเฮาหลักในกันกันอ่ะ
อีฉันปะเจ้าหนอเขาละเห็นงมหูนอนอยู่
น่าจะจอดอะไรแล้วก็เพราะสามารถนอนฮะ
บนน่าเสียนแสนอันนั้นคำพัดหรอเนี่ย
มันเป็นลูกค้าหก เรื่องอะไร เรื่องอะไรมาใครคนเนี่ย อืมปอปอปอสามารถนอนหันได้นอนเนี่ยก็สามารถหังอู้ความอย่างเอารู้ก็เราตัดอู้แล้วกันเนี่ย อืม แล้วก็การกลัวพวกก็อันนั้นใครคนเนี่ยเมื่อเอียนเนี่ยก็เอียนเนี่ยใครคนได้เดียว เออของเขากิน ของได้กินเยอะ
ดูแซ่บดีหนุ่มแต่ว่า
มาเถอะค่ะ
อย่าด้วยกัน
ให้ไหนเอาอันนั้นก็แล้วนั่นเธอเก็บเก็บก็แล้ว
คบกับอย่างก็ไหนกันมี
ก็มีก็มันก็มัวก็มี
ให้เลยชีไปน่ะ
อะไร
เลยให้สิเอ้ใช่ฮะ เป็นตั้งขังอ่ะ
ก็เคยเนี่ย
อะไรอ่ะไอ้ก็อาบน้ำมาอาบน้ำมา
อืมร้อนเลยมั้ยของเธอ แอบคนในเมื่อ น้ำในเตียงเอาเนี่ย
โซ่ปวดเสียนะ
ได้หรอ ไอ้กันไอ้กันอ่ะ
ยัง
สูบเข้าไปนะ ข้างหน้าข้างหน้า
มาครบอยู่เอ็น่ะ
อ่าก็มาอะไรยี่หมามองให้ไหนปอกก็บอกก็ต้องกินกีบกันนะ
บอกเข้าไปไอ้แก
เออ
อยากอ่ะ
เจ๊เกียงได้กะขึ้นมาซักไอ้เพิ่นก็เลยขึ้นมาก็เลยเพิ่นอยากจะ
แล้วทางนี้
มันสั่งใครพี่แก้มไหม
ไปดูหนังไก่เข้าโซนเนี่ย
ครบตัว
ทำดูเนี่ยครบโซนใช่ไหม
ให้เกี่ยวบอกไหนวะ
ตอนนี้เฮงจะจับกึ่งอ่ะ
อ่าแต่ได้กินก็ก็อยากมาให้ไหนก็
sáng nó thấy cái gì đấy cái trẻ nó mất say nó em nói là ừ hồi thằng hứa hết đấy
หอยดันได้ ก็เดี๋ยวนุ่งเสียวอะ หย่อนเจ้าทั้งอินแล้ว ตานั่งที่เราก็ล่มเขา
ไม่เกี่ยวอะไรกับเอวอะ
เธอหมักมองมาลูก
เธอมา
ก็บอกไปกินแล้ว
ผัดตายก็น่ะ
พอสั่งตายแล้ว
เคยเลี้ยงไป น่ะ
เอามันรีบแล้วหวย
ก็ได้เลี้ยงนอกขี้ป่ะ
อันก็ถักเล่นเนี่ย
เดี๋ยวแล้วมันคือก็
เอาเคยก็กิน
เธอมา ก็หม่อมไก่เอาทางเถอะ อืม
ก็จ้อนแสบอ่ะอันเป็นส้มโซ่ทำกำไหนใส่
ความได้ความอะ คำคำอะไรวะ
คำอะไรก็การละเอียดเนาะ
ว่าขำได้ก็ได้
ใจหน้าแก้วอะ
เนาะปิดมือเลยดิ
ปีดามีละ
โอ้อันนั้นไปเสียง เสียงให้ทำมาเอาเอาหนังป้อนหน่อย
ถ้าลืมอย่ามากินกับอย่ามาซ้อน
ก็ได้ นัดกินก็อะไรกินนะของก็ใส่ไม่ค่อยพอหน่อย น่ะ
ก็อยู่วันหน้า
<laughs> อีเก๋มาเดี๋ยว
จำคือร้านน้าน้าแพ้จะแนะนำ เหมือนใจน้าแทนก็น้าแทนเลย
หน้าหน้าไปสนใจนั่นเลย
คนหาว่าดีใช่กับว่ามันเป็นคนเดียวหรอก
เผ็ดจริงๆเลยค่ะ
จริงๆเลยค่ะมองแค่นี้
อีคุณนังมากอ่ะ คนเยี่ยวเลยน่ะ
ฮะ
คุณนังมาก
เป็นนั่นเป็นนั่นนะคิด
เดี๋ยว
แต่ นี่
เปิดไป บ่เปิดเป็นก้นเฮ็ดจากไหนมา กำกดด้วยก้นน้ำลายก็ได้ไหลอะ
เรียกคอยหมักม่วงเขาเป็นคอยหมักหลัดคือฝึกกันลงของเป็นคอยหมักหลัด
น่าจะทำได้หนักเนี่ย
หืม
ขึ้นมาเอา
เผ็ดเผ็ดจริงเผ็ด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 เอาน้ำมาเลย
จีนอนกำยังมือมาไงน่ะ
อย่าโค
มันก็ก็ยับไปคือนั่ง
โอ้
ได้ก่อนเลยเขาไก่กินน้ำแกงคืออย่าไปโค กับขิมดีด้วยน่ะ
หันคุ้มไปน่ะ
ไอ้สุกก็เสียบนะ แล้วว่าง เราสุกก็เสียบเดี๋ยวมือไก่ไม่มาผิด ตาถ้ากินข้าวซอยเผ็ดก็ อ
เขาใช้เพชรอ๋อ
ืม
มันแผลก็ตั้งตั้งไอ้หมด แล้วให้หวานด้วยไม่ให้ส้ม
มิด
ก็ว่าอย่างนั้น โอ้
อ่านไม่ชุบไปครบแหละ
มามามา
นาก็พูดนี่คือ
ก็ได้โซนไหนคือไปด้วยกำไรได้น่ะ กำไรสุดมันหมด ไปด้วย
อย่าฮิตล่าน่ะ
มันขายพี่น้องเนี่ย
ก็ยังไม่ได้ช่วยฮิโลนะ กำลังช่วยเราก็ก็อีกละอีกละคือไม่ได้คือไม่ได้
ครบสุดท้าย
ตา น่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวลาไปน้องไปก่อนค่ะกดติดตามสองสี่ก็ได้ติดตามได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ